สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่กับ Luxola มีโปรเจกต์ร่วมกันนะคะมาเอาใจค่ะชอบออนไลน์นั่นเองวันนี้สาลี่จะเลือกเซตของขวัญที่มีขายออนไลน์อยู่บนเว็บไซต์ของ Luxola จริงๆก็ไม่ใช่เซตของขวัญหรอกส่วนหนึ่งเนี่ยใช่นะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งของที่มีขายอยู่บนเว็บไซต์นะแล้วสาลี่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์มันเป็นสิ่งที่เป็นไอเดียดีๆที่น่าจะหยิบให้กันนะคะแล้วก็อย่างที่สาลี่บอกเพื่อนๆไปว่าเซต holiday ปีนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจทีนี้มาดูแล้วกันทางออกอีกหนึ่งทางออกนะคะของที่เราควรจะหยิบให้กันที่ถึงแม้ว่ามันไม่ได้จัดเซตมันก็น่าสนใจนะคะมีบางอันเนี่ยเป็นเซตแหละแต่ว่าก็มีอีก สองสาม อันที่ไม่ใช่นะคะแล้วก็เหมือนเคยนะคะเวลาที่สาลี่ทำโปรเจกต์กับ Luxola ก็จะมีโค้ดดีๆมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆให้การตอบรับกันเป็นอย่างดีแล้วก็สนับสนุนโปรเจกต์ที่สาลี่ร่วมทำกับ Luxola มาตลอดปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอส่งท้ายปีนะคะก็โปรโมชั่นที่ว่านี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อสินค้าในเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวสาลี่จะมีลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปในลิงก์นะคะของที่มีอยู่ในเพจนั้นนะคะก็จะเป็นของที่ทาง Luxola เขาเลือกไว้แล้วว่าจะร่วมโปรโมชั่นในครั้งนี้ด้วยนะคะโปรโมชั่นที่ว่านี้นั่นก็คือซื้อชิ้นที่หนึ่งลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซื้อสองชิ้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อสามชิ้นลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเดี๋ยวโค้ดเนี่ยสาลี่ขึ้นไว้ให้ตอนนี้เลยนะคะจริงๆโค้ดก็จะเป็น T L X underscore M P I X นะคะ M ก็ย่อมาจากไม่รู้ดี Pick ก็คือเป็นสิ่งที่สาลี่เลือกนั่นเองนะคะแล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยรู้สึกว่า Luxola ก็จะทำร่วมกันกับอีกสองท่านนั่นก็คือน้อง Peach Wonder Peach นะคะแล้วก็คุณนุ่นนบลักษ์นั่นเองนะคะยังไงก็ลองไปดูได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเลือกอะไรมาบ้างสำหรับสาลี่เองเนี่ยเลือกไว้ทั้งหมดประมาณสิบกว่าชิ้นแล้วสาลี่ก็มีตัวอย่างที่จะโชว์ในเทปวิดีโอนี้ด้วยสาลี่จะเริ่มจากสิ่งแรกเลยนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เหมาะกับคนที่รักผมนะคนที่ตามดูวิดีโอของสาลี่ก็จะรู้ว่าสาลี่เนี่ยค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องผมนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าพักหลังอะสาลี่สวยขึ้นบ้างอะไรบ้างจะบอกเลยว่าเคล็ดลับที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่ผมเพราะว่าในเรื่องของการแต่งหน้าสาลี่ก็แต่งแบบเดิมอะไม่ได้มีเทคนิคอะไรแปลกใหม่มากมายแต่ว่าวันไหนถ้าเกิดว่าผมสวยเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันครบองค์รวมด้วยกันนะคะสิ่งที่เพื่อนๆเห็นสาลี่พูดถึงบ่อยมากที่สุดเลยก็คือเลอซาชาอันนี้นะคะเป็นที่ม้วนผมของเลอซาชานั่นเองมันใช้ได้ดีวันนี้สาลี่ก็ใช้นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ สาลี่เชื่อว่าสาวๆทุกๆคนเนี่ยควรจะมีนะหนึ่งก็คือที่ม้วนผมสองก็คือตัวนี้จาก Babyliss นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นไดร์เป่าผมนะถามว่าทำไมสาลี่ถึงเลือกตัวนี้มาบอกเลยว่าสาลี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของไดร์เป่าผมมากแต่ว่าเท่าที่อ่านดูแล้วตัวเนี้ยคุณสมบัติค่อนข้างดีนะคะเขาจะปกป้องผมจากความร้อนนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันถึงสาม step แล้วก็ที่สาลี่ชอบอันนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีลมเย็นด้วยบางอันเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมไอตัวไดร์เป่าผมอันแพงๆเนี่ยมันไม่มีปุ่มลมเย็นทีนี้ลมเย็นมันช่วยยังไง เวลาที่เราม้วนผมหรือว่าไดร์ผมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันยังร้อนอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราเป่าลมเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยคงตัวอยู่ทรงนานขึ้นนั่นเอง เออสาลี่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่มีอยู่ในเครื่องทำผมอันนี้นะ เดี๋ยวสาลี่โชว์กล่องให้ดูดีกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็น Babyliss Expert Series นะคะ ลักษณะกล่องเป็นแบบนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยี Ionic ด้วยนะคะ ซึ่งจะปกป้องผมจากความร้อนนั่นเอง ก็สาลี่คิดว่ามันราคาค่อนข้างโอเคนะสำหรับไดร์เป่าผมเนี่ย ไดร์เป่าผมบางยี่ห้อเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ พัน ตัวรุ่นดีๆนะ แต่ว่าสาลี่ว่าอันนี้เนี่ยคุณภาพถือว่าค่อนข้างสูง แต่ว่าอยู่ในราคาประมาณ สองพัน บาท ซึ่งตอนนี้ Luxola ก็จัดโปรโมชั่นลดนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่ที่พันปลายๆเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ดของสาลี่เนี่ย มันก็จะลด on top เข้าไปอีก ถือว่าก็ถูกลงเข้าไปอีกนะคะ อันนี้เนี่ยสาลี่ได้ลองใช้ไปหนึ่งครั้งแล้วสาลี่ว่าถือว่าดีทีเดียว ไอ้ลมเบอร์หนึ่งสาลี่ก็ว่ามันเป่าผมได้ค่อนข้างดีแล้วนะ แห้งเร็วแล้วนะ เบอร์สองนี่พลังเป่าค่อนข้างแรง ไม่จำเป็นจะต้องใช้เบอร์สามเลยสาลี่ว่านะคะ แต่ว่ามีไว้ก็ดีอีกเช่นกัน หมดไปแล้วสำหรับเรื่องผม ทีนี้มาในส่วนของสกินแคร์กันบ้างค่ะสาลี่เลือกมาด้วยกันสองเซตนะคะ เซตแรกเนี่ยสาลี่เลือกมาสำหรับคนที่มีอายุสักนิดนึงนะคะ มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะ ใครที่กำลังมองหาของขวัญให้คุณแม่คุณย่าคุณยาย ที่เขาอินในเรื่องของสกินแคร์สาลี่ว่าเซตนี้จาก Laneige เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะนะคะ เซตนี้เนี่ยก็คือ Night Treatment Set จาก Laneige นะคะ ซึ่งเราจะได้ถุงใบนี้ด้วยกระเป๋าใบนี้ด้วยระยิบระยับแบบนี้สวยงามทีเดียว แต่ว่าของที่อยู่ด้านในเนี่ยค่อนข้างจะ อลังการอยู่เหมือนกันนะนะคะ อันแรกที่เพื่อนๆจะได้ไปนะคะ ก็เป็น Perfect Renew Night Treatment ตัวนี้จาก Laneige นะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มที่ใช้บำรุงหน้านั่นเองสาลี่ว่า Laneige เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ของเอเชียที่ค่อนข้างดีแล้วตอนนี้ก็เริ่มไปตีตลาดที่ยุโรปแล้วด้วยนะคะ ทั้งยุโรปและอเมริกาเริ่มจะรู้จัก Laneige มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มนะคะ ก็ทั้งเซตเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกกังวลในเรื่องของริ้วรอย เขาเรียกว่าไปทำสปาหน้ากันได้เองก่อนนอนเลย เพราะว่าเซตนี้เนี่ยเราจะใช้กันช่วงกลางคืน แล้วก็บำรุงมันเข้าไปก่อนนอนเนี่ยอัดมันเข้าไปให้เต็มที่นะคะ เช้ามาหน้ามันก็จะดูสดใสมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มตัวแรกที่จะได้ไป แล้วขนาดก็ค่อนข้างใหญ่ สี่สิบมิลลิลิตร ใช้ได้เป็นเดือนนะคะ แล้วก็ในกล่องกล่องนี้เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยหลายอย่างด้วยกัน มันจะเป็นคล้ายๆกับ Travel Kit นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่อยู่ในลายของ Perfect Renew ทั้งนั้นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์ Travel เนี่ย แต่ว่าปริมาณที่เขาให้มาสาลี่ว่ามันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ อย่างอันแรกเนี่ย Perfect Renew Skin Refiner ตัว อี เอ็กซ์ เนี่ย ได้มาอยู่ที่ สิบมิลลิลิตร คือมันเป็นคล้ายๆกับเซรั่มแล้วเราใช้ทีละนิดได้หลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Perfect Renew Emotion อี เอ็กซ์ นะคะ ได้มา สิบ มิลลิลิตร เช่นกัน แล้วก็อีก สาม ตัวด้านในคือยังไม่หมดนะ คือกล่องเล็กๆแค่นี้ได้มาเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Perfect Renew Night Treatment นะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Perfect Renew Essence อี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Perfect Renew Cream อี เอ็กซ์ รู้สึกว่าลาย อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นลายที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็จะได้ผลดีมากยิ่งขึ้น เอาล่ะ เซตเซตนี้สาลี่ว่าเหมาะ เหมาะซื้อให้คุณแม่ไปทำสปาที่บ้านนะคะ เขาจะได้บำรุงผิวกันตอนค่ำคืน เพราะเอาจริงๆเถอะ อย่างแม่ของสาลี่อะให้ไปทำหน้าที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีเวลา แล้วเขาก็ขี้เกียจที่จะไปทำ นั่งรถไปทำ แต่ถ้าเกิดให้อะไรไปแบบเนี้ย เขาสามารถทำได้เองที่บ้านเนี่ย ถือว่าเป็นเซตที่ดีมากๆเลยนะ ก็จะได้ไปเซตนี้ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท ถ้าสาลี่จำไม่ผิดนะคะ ใช่ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท แล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนๆสามารถใช้โค้ดลดไปได้อีก สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วแต่นะคะ ทีนี้มาถึงอีกเซตหนึ่ง เป็นเซตที่สาลี่เลือกให้สำหรับสาวๆที่ทำงานหนัก ผิวขาดการดูแลแล้วก็จะขาดน้ำนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้จาก Laneige นะคะ ซึ่งจะเป็นเซตพิเศษที่ Laneige ทำออกมาให้ Luxola เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่เคาน์เตอร์นี่ก็จะไม่มีเซตนี้นะ เซตนี้เนี่ย มีขายที่ Luxola เท่านั้น ของที่มีอยู่ในเซตนี้ส่วนใหญ่นะจะอยู่ในไลน์ของ Water Bank ทั้งนั้นเลยเป็นชื่อเซตว่า Water Bank อี เอ็กซ์ นะคะ เดี๋ยวสลี่ลิงก์ทุกเซตทุกอย่างที่สลี่พูดถึงไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ Water Bank อ่ะเรารู้จักกันในนามของตัวที่ให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิว ผิวขาดน้ำเวลาที่เรานอนน้อยเครียดทำงานเยอะผิวจะเริ่มเครียดแล้ว แล้วก็จะเริ่มตึงเครียดจะมีอาการขาดน้ำเกิดขึ้นสาลี่ว่าเซตนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยที่ทำงานหนัก แล้วก็อยากจะดูแลผิวของตัวเองนะคะ สิ่งที่จะได้ไปก็คือ Water Bank Essence อี เอ็กซ์ นะคะ ก็จะเป็น Essence ที่เหมือนกันกับที่หลายๆแบรนด์ทำออกมาขายนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นหลักนะ แล้วก็ขนาดไซส์ที่ได้มานี่ไม่เล็กเลยนะคะ อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร ด้วยกันนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัวบำรุงผิวไปด้วยนะคะ ก็จะเป็น Water Bank Gel Cream อี เอ็กซ์ อันนี้ได้ไปอยู่ที่สองหลอดด้วยกัน คือทั้งสองหลอดเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าได้ไปหลอดละ สิบ มิลลิลิตร เหมาะสำหรับการพกพาไปต่างจังหวัด อีกตัวหนึ่งที่จะได้ไปจะเป็น Water Bank Sleeping Mask ที่โด่งดังมากๆของ Laneige นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยได้ไป สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าพูดถึง Laneige สลี่ก็จะนึกถึง Sleeping Mask เป็นหลักนะคะ แล้วก็อันนี้ สิบห้า มิลลิลิตร ใช้ได้หลายครั้งหลายอาทิตย์ใช้ได้เป็นเดือนๆ Sleeping Mask เนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งใช้สักครั้งสองครั้งก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะมันจะเป็นการบำรุงอย่างล้ำลึกตื่นมาแล้วน่าจะรู้สึกสดใสขึ้นมาทีเดียวสำหรับตัวสลี่เองสลี่ยังไม่มีโอกาสได้ลองสกินแคร์หลายๆตัวของ Laneige อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางที่จะได้ลองกันนะคะแล้วก็อันสุดท้ายที่อยู่ในเซตนะคะก็จะได้เป็นอันนี้นะคะเป็น Laneige บี บี Cushion Pore Contour เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะก็จะได้เป็นแพ็คแบบนี้ไปด้วยให้ได้ทดลองใช้ทั้งหมดที่เพื่อนๆจะได้ไปเนี่ยอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทซึ่งสลี่คิดว่าเฮ้ยราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทแล้วได้สกินแคร์ไซส์ใหญ่มาหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเป็นไซส์ทดลองที่แบบเป็น deluxe size แบบนี้สลี่ถือว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าแล้วก็อย่างที่บอกเซตนี้เนี่ยเขาจัดมาขายเฉพาะที่ Luxola เท่านั้นไปเคาน์เตอร์ก็จะไม่ได้ราคานี้ไม่ได้เซตนี้นะคะลองดูละกันผ่านไปสำหรับสกินแคร์สองตัวทีนี้มาถึงในเรื่องของเมคอัพกันมั่งนะคะมีหลายๆเซตอยู่ด้วยกันที่มีขายที่ Luxola แล้วก็ out of stock ไปนะคะสลี่จะบอกว่าให้เพื่อนๆนะเข้าคิวรอไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการ restock มีครั้งที่แล้วเนี่ยที่สลี่เอาโค้ด Black Friday มาบอกกันโค้ดนั้นเนี่ยใช้ได้แค่วันเดียวแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเข้าไปเช็คแต่ว่าของเนี่ยมัน out of stock นะคะเพราะว่าคนที่เข้าไปก่อนหน้านั้นเขาก็ซื้อรีบซื้อไงเพราะโค้ดนั้นมันลดเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงอย่างเช่นสอง palette นี้นะคะ In the Balm of Your Hand แล้วก็ The Manizer Sister เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ restock นะให้เพื่อนๆไปกดเข้าคิวเอาไว้เข้าคิวในเว็บไซต์นะพอของมัน restock เขาก็จะส่งอีเมลไปบอกเพื่อนๆมีของหลายๆอย่างที่สลี่แนะนำอยู่ใน list ของสลี่เนี่ยบางทีมันอาจจะ out of stock หมดไปนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขา restock ให้เพื่อนๆเข้าคิวเอาไว้ใส่อีเมลเข้าไปเดี๋ยวพอเขา restock นะคะเพื่อนๆก็จะได้รับอีเมลเตือนแล้วก็จะได้ใช้โค้ดส่วนลดกันนะอย่างที่บอกอย่าพลาดล่ะ In the Balm of Your Hand แล้วก็ The Manizer Sister เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ restock กันนะคะทีนี้มาถึงของสองสิ่งที่สลี่เลือกมาและคิดว่ายังมีสต็อกอยู่นั่นก็คือจาก Sleek นั่นเองนะคะเป็น palette ที่ไม่ใช่ Holiday Palette แต่ว่ามันมีความพิเศษเดี๋ยวสลี่จะมาเล่าให้ฟัง palette แรกเนี่ยมาจาก Sleek ไอ ดี วาย Garden of Eden Palette นี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็น palette ที่สลี่หยิบมาพูดคุยกัน palette นี้เป็น palette ที่ ติด top palette ในปีที่ผ่านมาปีที่แล้วนู่นนะคะ palette นี้เนี่ยจริงๆเขาทำออกมาเป็น Limited Edition แต่เนื่องจากว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมาก Sleek เลยตอนนี้คาดว่าน่าจะขายอยู่เป็น permanent แล้วนะคะถามว่ามันดียังไงคุณภาพ อายแชโดว์ของ Sleek สลี่ว่า ไม่น่าจะต้องพูดมากในเรื่องของคุณภาพเม็ดสีนะแต่ว่า palette นี้ข้อดีก็คือ เป็น palette ที่ค่อนข้างจะ unique มาก เกือบจะทุกแบรนด์ไปหาได้เลยตามเคาน์เตอร์ไม่มีแบรนด์ไหนทำ palette สีโทนนี้ออกมานะคะจะมีโทนธรรมชาติค่อนข้างเยอะแต่ไม่มี palette ไหนที่เป็นธรรมชาติโทนเขียวแล้วก็พลัมแบบนี้เป็นสีที่เขาจัดมาแล้วว่ามันใช้เข้ากันได้ดีนะคะทั้งเขียวทั้งพลัมทั้งตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์ส้มบรอนซ์สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer คือ palette เนี้ย สวยมากสาลี่เนี่ยจะซื้อตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะได้ลองใช้จริงจัง แล้วก็ใครที่เป็นคนที่ชอบสีเขียว สีม่วงพลัมนะคะ ลองดู palette เนี้ย หาไม่ได้ง่ายๆ Sleek เนี่ยทำออกมาแล้วคือแบบอย่างที่บอกว่ามันติด top ของ palette ปีที่แล้ว แล้วขายดีมากจนกระทั่งจะต้องนำมาเป็น permanent เนี่ยไม่ธรรมดาสำหรับ palette นี้ แล้วก็ราคาย่อมเยาคุณภาพของ Sleek เราไม่ต้องพูดถึงกัน มันค่อนข้างจะดีนะคะ อีกอันนึงเป็นของ Sleek อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น highlighting palette นะคะ ก็ คนที่ชอบไฮไลท์ทั้งหลายสาลี่ว่าน่าจะลองอันนี้ เปิดมาด้านในขอบอก palette ฮารุฮาลามากนะคะ ปกติ palette ของ Sleek เนี่ยเราจะรู้จักกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นพลาสติกด้านๆ แต่ว่า palette อันเนี้ย ดูสินะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัสดุเดียวกับตัว packaging ของ Hourglass อะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น palette ที่มีไฮไลท์แบบครีมอยู่ด้วยกันหลายสีมาก นะคะ ก็จะมีทั้งขาวขาวมุกเลยนะ แล้วก็จะมีแชมเปญนะ แล้วก็จะมีสีทอง แล้วก็จะมีอันนึงเนี่ยจะเป็นไฮไลท์แบบผงนะคะ แล้วก็ทั้ง สาม อันเนี่ยจะเป็นไฮไลท์แบบครีม เรียกได้ว่า palette นี้เนี่ยมากันทั้งแบบผงแล้วก็แบบครีมเลยนะคะสาลี่ว่า palette อันเนี้ยคุ้มนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ไฮไลท์ได้หลายโทนสี แล้วก็มีทั้งแบบครีมแล้วก็แบบผง ดูสิมันเล่นแสงเล่นเงากันซะนะโอเค แล้วก็ที่สำคัญสาลี่ชอบ packaging ด้วยถึงแม้ว่าเวลาที่แตะไปเนี่ยมันจะเป็นลายนิ้วมือแต่ดู packaging แบบนี้มันสวยดีเป็นเงาๆนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง palette ที่ราคาย่อมเยาแล้วก็สาลี่ว่าสำหรับคนที่ชอบไฮไลท์น่าจะซื้อให้ตัวเองก็ได้ หรือว่าซื้อฝากเพื่อนที่ชอบไฮไลท์ก็ดีนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เกี่ยวกับผมแล้วสาลี่ว่ามันน่ารักดีนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะเป็นตัว Tangle Teezer นั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นอันที่สองของสาลี่แล้วแล้วสาลี่ซื้อเจ้าตัวนี้มาตอนที่เป็น Black Friday ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ของสาลี่เนี่ยอันแรกสาลี่ซื้อมาที่เว็บไซต์ feelunique dot com แล้วต้องใช้เวลาส่งมาเมืองไทยเนี่ยประมาณ สิบสี่ วัน สอง อาทิตย์ด้วยกัน แต่ว่าของที่มีขายที่ Luxola เนี่ยหลังจากที่เขาลดแล้วแล้วเพื่อนๆใช้โค้ดลดเข้าไปอีกเนี่ยขอบอกว่าถูกพอๆกันกับที่ซื้อที่ Feel Unique เลย บางทีจะถูกกว่าด้วย แต่ว่าของ Luxola เนี่ยดีหน่อยก็คือเขาจะจัดส่งค่อนข้างเร็ว สักประมาณ สองสาม วันเพื่อนๆก็น่าจะได้ของแล้วนะคะ แล้วก็สาลี่มีทั้ง Tangle Teezer แล้วก็ Tangle Angel สาลี่ว่าสาลี่ชอบของ Tangle Teezer มากกว่านะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น Compact ด้วยนะคะสาลี่เนี่ยชอบ Compact นะ เพราะว่าเราสามารถพกพาไปไหน แล้วก็มันมีตัวฝาปิดไม่ให้ตัวแปรงเนี่ยค่ะ มันถูกทำลายไปนะคะ ก็จะปิดแบบนี้ได้เลยสาลี่ชอบมันน่ารักดีนะคะ ซื้อฝากกันอยู่ที่ราคาประมาณ หกร้อย กว่าบาทลดแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วที่สำคัญมีหลายสีด้วยนะคะ มันจะมีสีชมพูอ่อน สีทอง แล้ว Holiday เนี่ยเขาทำลายออกมารู้สึกจะเป็นลายดาว ก็ลองดูแล้วกันชอบลายไหน แต่สาลี่เนี่ยชอบลายนี้เป็นลายริมฝีปากนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่สำหรับคนรักชอบอายแชโดว์น่าจะซื้อฝากกันเป็นของขวัญปีใหม่ หน้าตาแบบนี้มันไม่ได้พิเศษอะไรเลย แต่ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้เราได้ create palette เป็นของตัวเองนะคะ นั่นก็คือ C Palette นั่นเอง ราคาก็ซื้อที่เมืองไทยอ่ะ จะบอกเลยซื้อที่เว็บไซต์ของ Luxola เนี่ยถูกกว่าสั่งมาจากเมืองนอก แล้วก็บวกค่าหิ้ว แล้วก็บวกค่าภาษีอะไรต่างๆ มากมายที่ Luxola สาลี่บวกลบคูณหารแล้วถูกกว่านะคะ มีทั้ง palette ใหญ่และ palette เล็กด้วยกัน อย่างของสาลี่เนี่ยเป็นสีชมพู ปกติแล้วเนี่ยสาลี่จะใส่อายแชโดว์ไว้เต็มเลยอายแชโดว์ของ Makeup Geek บ้างหรืออายแชโดว์ของ MAC บ้างนะคะ ก็แต่อันนี้เป็น palette เปล่าๆที่ถ้าเกิดว่าเราซื้อให้เพื่อนของเรา มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ เขาจะได้ออกแบบ palette ของตัวเองที่เขาชื่นชอบ แล้วก็เป็นสีที่โดนใจเขามากที่สุด ไม่ได้ใส่ได้เฉพาะแค่อายแชโดว์นะ ทั้ง blush on ของ MAC เนี่ยซื้อมาเป็นแผ่นๆก็ใส่ได้ อะไรก็ได้ที่เรา depot มาแล้วเนี่ยก็ใส่ได้อายแชโดว์ของ NARS ที่เวลา packaging มันกังๆ เก่าๆ เหนียวๆอ่ะสาลี่ก็จะ depot ออกมาแล้วก็มาใส่ใน palette นี้แทนนะคะ ก็ดูแล้วมันใช้ง่ายหยิบจับใช้ง่ายสบายมือ แล้วก็เป็น palette ที่มีความแข็งแรงทนทานพอสมควรนะ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่รู้สึกว่าจะจัดเซตอยู่ที่ Luxola ด้วยนะตอนนี้นะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากโอกุมะนั่นเอง เป็นน้ำแร่ที่จัดเซตคู่กันน่ะ จัดเซตก็ลดอยู่แล้ว แล้วยิ่งใช้โค้ด on top มันก็จะยิ่งลดเข้าไปใหญ่ เหลือขวดละไม่เท่าไหร่เองอะค่ะ หารกันกับเพื่อนก็ได้นะคะ ลองดูจะได้มีโอกาสทดลองน้ำแร่ของโอกุมะที่โด่งดัง ตัวสาลี่ใช้โอกุมะแล้วสาลี่รู้สึกว่าใช้อะดีทำให้ผิวมันดีขึ้น ถ้าเกิดเราใช้อย่างต่อเนื่องนะสเปรย์น้ำแร่พวกนี้อย่าไปหวังผลว่าใช้สักประมาณโหอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผิวฉันจะดีขึ้นมาไม่ใช่ลองใช้ไปเรื่อยๆ แล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สาลี่ว่าขาดไม่ได้อะสเปรย์น้ำแร่เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะต้องมีอยู่ในคอลเลกชันของสาลี่อะโอกุมะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ลองดูนะคะ หารกันกับเพื่อนก็ได้อย่างที่บอกมันก็จะได้ถูกลงมากยิ่งขึ้นถูกกว่าซื้อไซส์เต็มๆขวดเดียวๆอะลองดูเซตที่เขาจัดไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาสของโอกุมะตอนที่สาลี่ไปไอร์แลนด์อะมาสของโอกุมะช่วยชีวิตไว้ได้หลายวันมากๆเพราะว่า ตัวมาสมันชุ่มชื้นจริงๆชุ่มชื้นกว่าหลายๆแบรนด์ที่สาลี่ได้ลองใช้อะถ้าพูดถึงเรื่อง ความชุ่มชื้นนะลองดูได้มันจะมีเซตเซตหนึ่งที่จัดอยู่ใน Luxola เป็นเซตมาสโดยเฉพาะอะค่ะของที่สาลี่เอามาโชว์ในเทปวิดีโอนี้มีเท่านี้นะคะแต่ว่า list ของสาลี่ที่สาลี่แนะนำเนี่ยยังไม่หมดนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ตามหาสัญลักษณ์สาลี่พิกนะคะหน้าตาของสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปหากันได้เลยถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นอยู่ก็คือเป็นสิ่งที่สาลี่แนะนำให้ซื้อฝากกันเป็นสิ่งที่สาลี่คิดว่าเออมันคุ้มค่าแล้วก็อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ของอีกสองท่านนะคะนั่นก็คือของน้องพีชวันเดอร์พีชแล้วก็ของคุณนุ่นนบลักษ์นะคะคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะ recommend ของ ดีๆ ที่น่าจะหยิบให้กันเป็นของขวัญในช่วงนี้นะ เอาล่ะ ในส่วนของการแนะนำของขวัญเนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ จริงๆวิดีโอเนี่ยสลี่ควรจะ bye bye กันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้สิวิดีโอของขวัญของสลี่ Gift Idea ของสลี่ทุกๆ อันจะต้องมี Give Away ใช่ไหมวิดีโอนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวสลี่จะให้เพื่อนๆร่วมสนุกนะคะ แล้วก็สลี่จะจับผู้โชคดี สาม ท่าน ซึ่งของรางวัลเนี่ยจะเป็น palette Sleek ที่เพื่อนๆเลือกนะคะ palette ไหนก็แล้วแต่นะคะ ทั้ง สาม คนเลือกมาเลยนะ เวลาที่ชนะแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกมาเลยว่าเป็น palette ไหนของ Sleek ก็ได้นะคะ ทั้ง สาม ท่านเลือกมาสลี่ก็จะทำการซื้อ palette นั้นนะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆที่บ้านนะคะ ถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากสลี่ด้วย palette ของ Sleek palette ไหนก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่า palette นั้นเนี่ยมันจะ out of stock นะคะสลี่ก็จะพยายามไปตามล่าหามาให้เพื่อนๆจงได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ palette อันไหนหรือว่าของชิ้นไหนที่มัน out of stock ไปแล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะ restock ให้เพื่อนๆเข้าคิวเอาไว้กรอกอีเมลเอาไว้เดี๋ยวเขาจะส่งอีเมลมาเตือนนะคะสลี่ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาด palette ของ The Balm ปีนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดซื้อที่เว็บไซต์ของ Luxola เนี่ยมันลดค่อนข้างเยอะนะคะ ลองดูละกันมีของอื่นๆอีกมากมายที่ลดในเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ แล้วก็ก่อนจะไปสลี่อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสลี่มาตลอดปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวิดีโอปกติที่สลี่ทำหรือว่าจะเป็นวิดีโอที่สลี่ร่วมทำกับแบรนด์ต่างๆนะ ก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะ หวังว่าเทปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปใช้ส่วนลดต่างๆ รายละเอียดของโค้ดแล้วก็ลิงก์ต่างๆเดี๋ยวสลี่เขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างลองคลิกไปดูนะคะ วันนี้สลี่ไปแล้วเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย